แซม กู๊ดแมน มีคิวกับนักชกไทย โดยล่าสุดนั้นได้มีการแถลงข่าวการชกอุ่นเครื่องของทางแซม กู๊ดแมน รองแชมป์โลกอันดับที่ 1 พิกัด 122 ปอนด์ของ IBF และ WBO ชาวออสเตรเลีย ซึ่งเขาจะขึ้นชกกับทางชายน้อย วรวุฒินักชกวัย 26 ปี จากประเทศไทย ในวันที่ 10 กรกฎาคมนี้ที่รัฐนิวเซาท์เวลส์ประเทศออสเตรเลียสำหรับแซม กู๊ดแมน เขามีอายุ 25 ปี สถิติการชกของเขาไร้พ่าย คือชนะ 18 ไฟชนะน็อก 8 ไฟ ไม่เคยแพ้ใคร กู๊ดแมนเป็นนักชกอีกรายที่มีโอกาสขึ้นชกชิงแชมป์โลกกับทางนาโอยะ อินุเอะแชมป์โลกเพียงหนึ่งเดียวในพิกัด 122 ปอนด์ ไฟล่าสุดเขาชนะน็อกมาร์คสรับไปได้ส่วนทางชายน้อย วรวุฒินักชกชาวไทยวัย 26 ปี สถิติการชกชนะ 25 ครั้งชนะน็อก 15 ครั้ง เขาเสมอ 1 ครั้ง เขายังไม่เคยแพ้ใครสำหรับการชกในครั้งนี้ล่าสุดน่าจะมีการถ่ายทอดสดมาทางไทยด้วย โดยมีรายงานข่าวว่าขณะนี้ทางต้นสังกัดของชายน้อย วรวุฒิกำลังดำเนินการอยู่นั่นเอง